ตามนิเวศวิทยาของเสือโคร่งคือเขาก็จะเป็นเหมือนสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่อาศัยพื้นที่ห่วงห้ามของตัวเองอะค่ะแล้วก็จะซ้อนทับกันค่อนข้างที่จะน้อยฉะนั้นเสือที่เกิดใหม่มันจำเป็นที่ก็จะต้องหาพื้นที่หาบ้านของตัวเองอะค่ะคือในห้วยขาแข้งมันอาจจะเป็นมีเจ้าของหมดแล้วฉะนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางแล้วก็เป็นธรรมชาติของสัตว์ป่าแบบเพศผู้อะค่ะมันก็จะต้องเดินหาพื้นที่ที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดเป็นมีแหล่งอาหารสมบูรณ์มีความปลอดภัยแล้วก็คือเสี่ยงต่อการที่จะไปมีปัญหากับชนิดด้วยกันเองอะค่ะเหมือนนั้นพื้นที่ตรงนี้คิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนโอกาสที่จะแบบก็คือเดินหาพื้นที่ที่เหมาะสมของตัวเองอะค่ะ
ภาพชุดนี้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะสร้างความตื่นเต้น และกลายเป็นหลักฐานสำคัญ ที่สังคมได้ใช้ในการถกเถียงร่วมกันว่า ป่าแม่วงก์คืนกลับสู่สภาพป่าอันอุดมสมบูรณ์แล้วจริงหรือไม่